สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำปุ๋ยจากในครัวค่ะ เปลือกไข่ที่เหลือใช้อย่าไปทิ้งนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นอุดมไปด้วยแคลเซียมนะคะ สูตรของเราเราจะไม่ตากแดดค่ะ เพราะเราก็คิดว่า UV เนาะอาจจะทำลายเชื้อโรคไม่ดีเท่าการคั่วค่ะ คือเราอยากให้เขาแห้งสนิทปราศจากเชื้อโรคเลย เราก็จะทำการคั่วก่อนนะคะ คั่วแล้วเอาไปตำค่ะ ค่าไฟแพงเนาะไม่ปั่นค่ะเพื่อนๆ ใช้แรงเอา เราจะเอาไปโขลกนะคะ โขลกให้ละเอียด แล้วเอาไปใส่กุหลาบด้วยกันค่ะ ข้อดีของปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ เขาจะมีแคลเซียมสูงเนาะ ทำให้กุหลาบเราอะค่ะ คั่วเหนียว บานทน และก็ ดินก็จะโปร่งนะคะ คือบางเพื่อนๆบางคนก็คืออาจจะใช้ <coughs> เปลือกไข่ไปบี้บี้ แล้วก็ใส่ใต้โคนต้นเลยเนาะ แต่เราคิดว่าเอาไปบี้บี้เราใส่ <coughs> ใต้โคนต้นเลยเนี่ย เขาจะดูสกปรกอะค่ะ เหมือนเราเอาไปทิ้งอะเนาะ แต่ถ้าว่าเราเอามาคั่วให้มันสะอาดปราศจากเชื้อโรคก่อน แล้วเราเอาไปตำอะค่ะ ไปบด มันก็จะดู เรียบร้อยสะอาดสะอ้านขึ้น เดี๋ยวเรา ทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะพามาใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ บิชอปกำลังสวยนะคะ ติดตูมเต็มเลย บิชอปหอมแรงค่ะ หอมกลิ่นตะไคร้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆบานสะพรั่งเลย ทองอุไร เรามาใส่กันเลยนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่ที่คั่วแล้วก็โขลกเมื่อเช้านะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ต้นละ1ช้อนนะคะ 1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ 1ช้อนแกงเลยค่ะ เปลือกไข่นะคะ เขาจะมีแคลเซียมอะค่ะ สูง ทำให้คั่วดอกเหนียวเนาะ แล้วก็ดินโปร่งค่ะ นี่ค่ะ แคมาแตง ติดตูมแล้วนะ แคมาแตงน่าปลูกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเหมือนดอก ที่เขาร่วงไปอะเนาะ ดอกใหม่ก็ เขาก็จะแบบรอบานสะพรั่งนะคะ เหมือนเราก็จะได้เห็นดอกเขาตลอดเลยแคมาแตง แคมาแตง ใส่ไปเลยนะคะ ต้นละ1ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ ชาดาวินนะคะเพื่อนๆ 1ช้อนโต๊ะค่ะ เด็กชายดูอะไรลูก วันหยุดค่ะสุดหรรษา วาเลนไทน์ค่ะ บานทนนะคะเพื่อนๆ เขาร่วงไปก็จะมีแบบช่อใหม่เตรียมออกมาแดงๆเต็มเลยเนี่ยค่ะเพื่อนๆ มองเคอแล้วนะคะ ติดตูมแล้ว ก็จะบำรุงอะค่ะ อย่าให้เขาบานทนเนาะ จะได้มาอวดเพื่อนๆ ใส่ไปเลยค่ะ 1ช้อนโต๊ะ เขาจะไปทำให้ ขั้วดอกเหนียวนะคะ เขาจะมีแคลเซียมเนาะ แล้วก็จะทำให้ดินโปร่งค่ะ น้องกระต่าย ขิดไปแล้ว1ตัวค่ะ กิ่งค่อนข้างใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ผสมดินตอนจะปลูกก็ได้นะคะ เหมือนเราเนาะ เราก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่ชนบทค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่มีหรอกค่ะ เพอลงเพอไลท์ เราก็ใช้เนี่ยแหละค่ะ เปลือกไข่เนี่ยแหละค่ะ บูลิเวอร์ค่ะ รอบนี้ดอกใหญ่นะคะ บุลลิเวอร์ก็ใส่ค่ะ 1 ช้อน บานสะพรั่งเลย เลดบาคาร่าค่ะเพื่อนๆ บานแล้วนะคะ รอบนี้เลดบาคาร่าดอกค่อนข้างใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ ทองอุไร แต่ถ่ายเลดบาคาร่านานไม่ได้นะคะ ทั้งผึ้งทั้ง มากินน้ำหวานกับทองอุไรเต็มเลย เดี๋ยวเราจะมาเก็บดอกทองอุไรที่ร่วงออกค่ะ Lady of Charlotte ค่ะ เขาก็ปีนขึ้นได้ค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆ โตเร็วมากเลย Lady of Charlotte ฝั่งนี้ก็มีค่ะ เขาก็เลื้อยขึ้นค่อนข้างสูงนะคะ Lady of Charlotte เนี่ยค่ะเพื่อนๆ Traditional Home 2004 Coffee Break ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ โรยแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ตัดออก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อเล็กซานดรีน ที่รอบก่อนที่เราบอกว่าข้อดีก็คือเขาออกช่อเยอะมากเนาะ แต่ข้อเสียเขาจะออกมาแล้วเป็นกิ่งตาบอดนะคะ ที่เราบอกว่าอยากให้เขาออกแตกกิ่งออกก็คือเจาะตาที่เป็นกิ่งตาบอดเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราก็ตัดนะคะ เขาก็ออกบำรุงเขาสมบูรณ์นะคะ เขาก็เป็นช่อดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ว่ารอบก่อนเขาจะเป็นกิ่งตาบอดนะคะ ที่เราบอกว่าถ้ากิ่งตาบอดเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไม่ต้องคิดมาก ให้เพื่อนๆตัด เนี่ยค่ะ เขาก็แตกกิ่ง เป็นตาดอกออกมาแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ